กันที่ทางด้านโรงพยาบาลราชวิถีกันบ้าง ที่ทางด้านแพทย์ของโรงพยาบาลราชวิถีเขาชวนให้ร่วมกันบริจาคเงินนะซึ่งท่านก็เปิดเผยว่าตอนนี้เริ่มที่จะขาดเรื่องของอุปกรณ์จำเป็นแล้วในการที่จะรับมือกับโควิด -19 ก็เป็นห่วงว่าจะถึงขั้นวิกฤตหนักจนเกินที่จะรับไหว ให้เตรียมพร้อมอย่างสูงที่สุดเท่าที่จะทำได้เพื่อเป็นการรักษาชีวิตคนไทยแล้วก็ทีมแพทย์เอาไว้ด้วยครับ วันนี้ครับนายแพทย์อธิคมเมธาเทียนครับนายแพทย์ชำนาญการพิเศษกลุ่มงานออร์โธปิดิกโรงพยาบาลราชวิถีครับได้มีการโพสต์ชวนคนมาร่วมบริจาคเงินให้เข้าโรงพยาบาลเนี่ยแหละครับเพื่อเป็นการจัดซื้ออุปกรณ์ที่จำเป็น ในการช่วยเหลือชีวิตผู้ป่วยที่ติดเชื้อไวรัสโควิด -19 นะครับหลังจากที่เริ่มขาดแคลนแล้ว ก็มีรายละเอียดดังนี้นะครับในโพสต์นี้ขออนุญาตบอกบุญถึงทุกท่านครับผมอยู่ราชวิถีมานาน 15 ปียังไม่เคยเห็นโรงพยาบาลราชวิถีประกาศขอรับบริจาคอย่างเป็นจริงเป็นจังแต่อย่างใด แต่สถานการณ์โควิด -19 ครั้งนี้คงจะเพิ่มขึ้นมากและรุนแรงกว่าที่โรงพยาบาลจะรับไหวแล้วจริงๆทีมแพทย์ที่ดูแลผู้ป่วยเริ่มขาดอุปกรณ์จำเป็นเพื่อช่วยเหลือชีวิตผู้ป่วยในจำนวนมากๆพร้อมกัน ถึงได้มีภาพขอความช่วยเหลือเหล่านี้เป็นครั้งแรก โรงพยาบาลราชวิถียังคงเป็นศูนย์หลักในการรองรับผู้ป่วยโควิดตั้งแต่เริ่มมีการระบาดมาในไทยและยังคงรับดูแลผู้ป่วยอย่างต่อเนื่อง ทุกท่านคงได้ทราบจากข่าวแล้วนะครับคาดว่าสถานการณ์ทับหน้าอาจจะมีปัญหาในไม่ช้านี้ จึงขออาศัยโอกาสนี้บอกบุญแก่ทุกท่านที่มีโอกาสได้อ่านจะเล็กจะน้อยก็เพื่อช่วยเหลือคนไทยด้วยกันรวมไปถึงทีมแพทย์และก็เจ้าหน้าที่ด้วยเพราะคงจะได้ตามกันไปในไม่ช้า สถานการณ์นี้แย่ลงทุกๆวันเราต้องเตรียมพร้อมอย่างสูงสุดเท่าที่จะทำได้เพื่อรักษาชีวิตคนไทยทุกๆท่านเอาไว้ให้ได้ประสบการณ์จากจีนจากอิตาลีมีแพทย์และก็ทีมที่เสียชีวิตกันไปพอสมควรเหมือนกันสักวันอาจจะเป็นหมอสักคนที่ได้มีโอกาสให้ท่านได้มีส่วนช่วยชีวิตครับคนละไม้คนละมือเท่าที่ไหวเท่าที่แบ่งปันกันได้ รายละเอียดตามภาพนะครับเงินบริจาคที่ได้ส่วนนี้เพื่อการต่อสู้โควิด -19 โดยเฉพาะถึงไม่สะดวกกำลังทรัพย์การบริจาคเลือดก็ช่วยต่อชีวิตคนไข้ได้เช่นเดียวกันทิ้งท้ายเป็นภาษาอังกฤษนะครับ We will never walk alone Thailand never walk alone ครับ